สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งขี้นก by แม่ตุ๊กจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ มัดผมไว้นะคะ มันฮ้อนนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ อ้ามจั่วหัวข้อว่าเป็นไรทำไมข่อย หรือแม่ตุ๊กทำไมถึงอยากมีสามีฝรั่ง ตอบเลยค่ะ เอาคลิปเดียวให้จบเลยนะคะ ก็คือแม่ตุ๊กอ่ะจะเป็นความฝัน ซึ่งตอนนั้นความฝันที่อยากมีลูกครึ่งไว้เป็นของตัวเอง นั่นหมายถึงเด็กลูกครึ่ง เราชอบเด็ก น่ารักน่ารัก จมูกโด่งๆ ผิวขาวๆค่ะ นะคะ ก็จะได้ยินเสียงรถนะ แล้วก็ตาก็สีฟ้าๆ เขียวๆ แล้วเห็นแต่ในรูปใช่ไหม รูปภาพ อ่า นั่นก็คือความฝันที่จะอยากมีครอบครัว ก็คืออยากมีลูกนะคะ แล้วนะคะ แล้วทำตามความฝันไหม ตอนที่จบม หก นั้น แม่ตุ๊กอายุประมาณ สิบแปด ปีนะคะ สิบแปด ปี ช่วงนั้นก็มีแฟนไทยค่ะ แฟนไทยแล้วก็เลิกลากันไปนะ มารู้จักผู้ชายตอนอายุ สิบแปด ปีนะคะ อืม อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวค่ะนะคะ อยู่ด้วยกันแป๊บเดียว แล้วก็เลิกกันไป แยกกันไป แม่ตุ๊กก็ช่วยงานพ่อแม่ตลอดนะคะ จากนั้นก่อนจะถึง สิบเก้า ปีนะ อีกประมาณ ประมาณ สาม เดือนจะถึง สิบเก้า ปีนะคะ ตัดสินใจค่ะนะคะ ออกจากบ้าน เพราะว่าเราเป็นคน อ่า เป็นคนในลักษณะเงียบ เป็นคนเงียบ แต่ว่าถามว่าดื้อไหม ดื้อนะคะ เงียบดื้อนะคะ เลย โอเค เราทำให้พ่อแม่อับอาย ในเรื่องการชาวบ้านบ้านนอกเนาะ มันก็จะถือสมัยก่อนใช่ไหมคะ เราทำให้พ่อแม่อับอาย แล้วทีเนี้ยเราเลยตัดสินใจค่ะ ตั้งปณิธานว่าถ้าไม่ได้ดีจะไม่กลับบ้าน เลยให้น้องสาวนะ เอามอไซค์นะคะ น้องก็เพิ่งหัดขับรถมอไซค์เป็นนะคะ นะคะ แล้วก็ให้น้องอ่ะขับไปส่งที่รถตู้ สมัยก่อนนะคะ มันจะบ้านนอกชนบทเราอ่ะ จะมีรถตู้นะคะ รถตู้มินิแวนนะคะ นะคะ มารับ มารับหน้าบ้านก็มา แต่ แต่แม่ตุ๊กไม่ให้เขามารับหน้าบ้าน ให้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ กลัวพ่อแม่เห็น ช่วงนั้นพ่อแม่กำลังเกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าว เพราะตอนนั้นนะบ้านตุ๊กอ่ะ มีรถเกี่ยวข้าวนะคะ มีรถเกี่ยวข้าว รถสิบล้อ รถลากข้าว มีหมดค่ะ แล้วทีนี้หนีออกจากบ้านนะคะ หนีออกจากบ้าน ได้เงินที่เกี่ยวข้าวนั่นแหละค่ะ เขามาจ่ายค่าเกี่ยวข้าวพ่อ เจ้าเดียวเท่านั้นแหละ เพราะไปเกี่ยวแค่กี่ไร่อะ ไม่กี่ไร่หรอก ก็ได้เงินทั้งหมด สามพัน นะคะ โอ้ย รถก็โคตรเยอะ เพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่าเนี่ย อาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่รู้นะคะ ได้เงินไปทั้งหมด สามพัน หนีออกจากบ้านค่ะ นะ จากนั้นก็เดินทางไปว่าจะไปภูเก็ต แต่ก็ไม่ได้ไป เพื่อนนึกออกได้ขึ้นรถไปกูจะไปหาใครเนาะนึกได้มีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนด้วยกันอนางก็ได้สามีต่างชาติโทรมาหามันดีกว่า อืม เดินตามฝันแล้วคราวนี้ค่ะนะคะ ไปหาแหล่งท่องเที่ยวใครอยากได้ผัวไปหาเองนะคะอย่าให้คนอื่นหาให้จะเอาหน้าตาไงหาเองเลยจะเอานิสัยสันดานไงไปศึกษาดูใจกันเอานะคะ ไปแล้วอืมไปได้สามวันเพื่อนๆรู้ไหมเพื่อนสาวของแม่ตุ๊กและสาแฟนของเขาเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่งงานกันแฟนของเขาก็ไปเฝ้านะคะทั้งเพื่อนทั้งแฟนของเขาไปเฝ้าแม่ตุ๊กสามวันติดค่ะนะคะ สองวันเขาก็พาไปเที่ยวไปทัวร์ไปดูการทำงานของสาวๆแถวนั้นอืมเราก็อู้ ไม่ไหวหรอกมั้ง ไปนั่งแอบอยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์ทำงานของ ผู้หญิงกลางคืนเนาะเราเราเป็นผู้หญิงกลางคืนพูดจริงๆเลยเพื่อนๆใครจะดูถูกแม่ตุ๊กยังไงก็ช่างแต่เพื่ออยากบอกว่าชีวิตคนเราเลือกไม่ได้ นะคะเลือกไม่ได้ถ้าตัดสินใจแล้วทำให้มันดีที่สุดนะเพื่อนๆนะ อยากบอกว่า ไปแล้วไปอยู่ที่ไหนหลังร้านค่ะกลัวกลัวต่างชาติจะมาเอาเราไปทั้งๆที่เราตั้งปณิธานว่าเราจะเอาผัว เพื่อนๆไปแล้ววันที่สามอ่ะเพื่อนมันนั่งเฝ้ามันไม่เอาไปเที่ยวนะแต่มันนั่งเฝ้าค่ะกับแฟนมันอ่ะนั่งเฝ้าแล้วแม่ตุ๊กก็ จังหวะนั้นน่ะสามีมาพอดีค่ะพอเขา เห็นเพื่อนตาลายหรือเปล่าไม่รู้เห็นเพื่อนคนนึงเดินเข้ามาแถวที่แม่ตุ๊กทำงานเดินตามหาเพื่อนหาเพื่อนไม่เจอมาเห็นอีนี่ เห็นเนี่ยแม่ตุ๊กอะอยู่ข้างหลังร้านผมสั้นๆตัวเล็กๆอืมน้ำหนักสี่สิบ สี่สิบกิโล สี่สิบเอ็ดกิโลไม่เกินนั้นค่ะนะคะสูงร้อยห้าสิบเอ็ดอืมยืนใส่เกงขาสั้นผมสั้นๆ เอออยู่ข้างหลัง นะคะ จากนั้นเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่าจริงอยู่เราจบม หกแต่ว่าแต่ว่าเพื่อนๆค่ะอืมเรียนน่ะติดศูนย์ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะนะคะภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะเขาก็เรียกเขาก็กวักมือมานี่มานี่เราก็ไม่ไปนะเรากลัวเพราะตัวเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ตัวใหญ่มากเลยนะเขาเล่นกล้ามใช่ไหมเราก็กลัวเฮ้ยมันตัวใหญ่วะน่ากลัวเว้ยประมาณเนี้ยค่ะเออ แล้วทีนี้อ่าเขาเรียกมาม่าสั่งเนาะ เขาก็มาเรียกมานี่มานี่สิ มีคนสนใจ ลองไปกับเขาก่อนไหมโอ้เราก็โอ้โหมัน ตัวมันโคตรใหญ่เลยว่ะ กลัวเว้ย ยังไงวะ มาม่าสั่งก็ดันเราไปใหญ่เลยค่ะไปไปลองดูก่อน เราก็ไปแบบพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง พอมีปัญหาเพื่อนก็เอาเนี่ยมึงลองไปก่อน เวลามีปัญหามึงโทรหากูนะ กูอยู่นี่อะไรอยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละเพื่อนก็ดีดีค่ะอืม มึงพูดไม่รู้เรื่องมึงเดี๋ยวกูพูดให้ ให้มันโทรมาถ้ามีปัญหากันช่วงแรกอะอยู่ด้วยกันใหม่ๆกับสามีนะคะ ทะเลาะกันบ่อยมาก เพราะว่าเราไม่มีความเข้าใจและภาษาอังกฤษนี่ก็เป็นอะไรที่ยากพอสมควรเนาะ เพราะเราไม่ได้ ไม่ได้เอามาฝึกฝน เรียนไปก็คืนครูเขาหมดตั้งแต่วันที่ออกจากห้องเรียนแล้วค่ะ <chuckles> เรียนวันแรกคืนวันแรกนะคะ จากนั้นก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงปูนนี้ค่ะนะคะ อืม อยู่ด้วยกันสองปีแรกอะ แม่ตุ๊กอะเริ่มที่ตั้งท้องนะ เริ่มตั้งท้อง แล้วก็เป็นอะไรที่เราผ่านอะไรมามากมาย ความสุข ความทุกข์นะคะ สามีเป็นคล้ายๆคนเที่ยว เที่ยวไม่มีอนาคต หาเงินมาใช้หมด หาเงินมาใช้หมด ก็คือว่ามีเงินได้ก็เที่ยว เที่ยวใช้เงินหมดแล้วค่อยกลับไปหาเงิน ประมาณนี้ค่ะ แล้วพอมาอยู่กับแม่ตุ๊กได้สองปี แม่ตุ๊กมาท้อง เอ่อ แล้วเขาก็ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจกลับไปทำงานเป็นจริงเป็นจัง พอ พอแม่ตุ๊กเริ่มที่จะคลอดนะ ใกล้คลอดแล้วประมาณอีกเดือน เดือนหนึ่ง เขาก็กลับมา กลับมา มาดูแล มาทำเรื่อง อ่า รับรองบุตรนะคะ แล้วก็แม่ตุ๊กก็คลอด เขาก็อยู่กับแม่ตุ๊กแป๊บหนึ่ง เอ่อ แป๊บหนึ่งนะคะ จนลูกคลอดเสร็จ เขาก็ต้องเดินทางกลับ อ่า แม่ตุ๊กก็เดินทางกลับมาอยู่บ้านนอกเหมือนเดิมนะ หอบลูกมาด้วยนะคะ เอาลูกมาด้วยมาบ้าน ก็มาอยู่กับแม่ แม่ก็มีความสุขมาก พ่อก็มีความสุขมาก เฮอหลานมาก หลานชายนะคะ อุ้มใครเห็นนี่ อุ๊ย ลูกหลัง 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 เป็นอะไรที่บรรดาแม่ๆ เป็นความฝันที่อยากมีลูก อ่า ลูกครึ่ง ลูกชาวต่างชาตินี่ คนสมัยก่อนจะมีความสุข อ่า เรียกตัวเองเป็นคนสมัยก่อนแล้วนะคะ จะมีความสุขเพราะมันเป็นความฝัน นั่นก็คือทำไมแม่ตุ๊กถึงเลือกที่จะมีสามีต่างชาติ เพราะว่ามันเป็นความฝันอยากมีครอบครัว แบบลูกที่น่ารักค่ะ พออยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีความฝันว่าอยากไปอยู่ต่างประเทศ อยากเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น อืม นะคะ แล้วพอได้ไปอยู่กับเขา ตอนนั้นที่เดินทางไปอยู่ต่างประเทศลูกชายนี่ เอ่อ คุณพ่อก็รับเป็นบุตรบุญธรรมไปแล้ว เอ๊ย ไม่ใช่ รับเป็นลูกไปแล้ว ก็คือนามสกุลอะไรของเขา สองสัญชาติไปแล้ว ตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ แล้วทีนี้ก็เรานะคะ ก็ลูกได้ปีครึ่ง เอ่อ ปีห้าเดือนหรือปีหกเดือนนี่แหละค่ะ นะ เดินทางไป นะ เดินทางไปอยู่ต่างประเทศนั่นคือสวิตเซอร์แลนด์ ก็เป็นประเทศที่สวยงามมากนะคะ อืม เมืองในฝัน เมืองในฝันของคนไทยหลายๆคน แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยสวยงามมากเลย แม่ตุ๊กยังคิดว่าอยากจะกลับไปอยู่ที่นู่นอีกรอบอ่ะ อืม ถ้าไม่ได้ทำบ้านไปตั้งนานแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ไปอยู่ก็มีความสุขตอนนี้ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ ลูกชาย ลูกชายคนแรกตอนนี้ สิบเก้า ปีแล้วนะคะ นะ เรียนแล้วก็ฝึกงานอยู่ที่นู่น ส่วนลูกสาวเราก็มีตอน ตอน ตอนที่กลับมาอยู่เมืองไทย อ่า รอบที่สองเนาะ อืม พอดีรอบที่สองกลับมาก็มาท้องใช่ไหมคะ มาท้อง มาทำ มาลงทุนทำไร่ ทำมะม่วง ทำ เอ่อ มันสำปะหลัง เช่าที่เขาทำ ความฝัน เพ้อฝันการเกษตรนะคะ เกษตรคืองานขายฝัน แม่ตุ๊กอยากบอกว่าหลายๆครั้งที่แม่ตุ๊ก เอ่อ ถ่ายวิดีโอ หรือแม่ตุ๊กทำ เอ่อ เกี่ยวกับ การเกษตรอยากบอกเพื่อนๆว่าเกษตรคืองานขายฝันถ้าไม่มีประสบการณ์หรือความรู้มันก็จะยากสำหรับโดยเฉพาะแม่ตุ๊กนะคะแม่ตุ๊กไม่มีความรู้แต่ว่าที่มาถ่ายทำวิดีโอก็อยากเผยแพร่ว่าคนในชนบทแม่ตุ๊กทำอะไรบ้างไม่ใช่ เรื่องง่ายนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับหลายๆท่านที่ เขามีพื้นฐานของเขาอยู่แล้วเรามีพื้นฐานแต่ไม่แน่นนะคะมีคุณแม่คุณพ่อทำเกษตรก็จริงแต่ว่าแม่ตุ๊กก็อย่างว่าล่ะเราไม่ได้ไปลงมือทำเนาะก็เลยไม่รู้ประสบการณ์เขาเรียกว่าประสบการณ์แล้วกัน นะคะ การที่เรามาทำเกษตรที่เมืองไทยเราก็ต้องมีประสบการณ์อ่ะพูดกันไปนานละนี่ก็คือแม่ตุ๊กจะบอกว่าทำไมทำไมทำไมถึง อ่าอยากมีผัวฝรั่งอยากมีสามีฝรั่งเพราะอะไรเพราะความฝันค่ะความฝันอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเพื่อนๆค่ะครั้งหน้าเดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์ไม่ใช่ดีกว่ามาเล่าหลังจากที่แม่ตุ๊กกลับมาอยู่เมืองไทยแม่ตุ๊กทำอะไรบ้างนะคะ ปีแรกสองปีแรกสามปีแรกนะคะกลับมาแต่ละครั้งมันแตกต่างกันไหมโอเคค่ะถ้าใครอยากรู้ครั้งหน้าเรามานั่งคุยกันตอนนี้ก็แค่บอกว่าทำไมฉันถึงอยากมีสามีต่างชาติ เพื่อนๆ เล่าให้ฟังด้วยนะทำไมคุณถึงอยากมีสามีต่างชาติอืม คอยเนี่ยอยากมีเงินมีทองอยากมีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นลูกน่ารักน่ารักทั้งสองคนขอบคุณนะคะที่รับชม